ฮึดสู้ นุชวิลาวัลย์ ขายทองเป็นทุนทำซิงเกิลใหม่ สู้ยิบตาลูกทุ่งหมอลำ นุชวิลาวัลย์ หลังหมดสัญญาอาสยาม เจอพิษโควิด งานจ้างหายหมด ล่าสุดเธอทุบกระปุกขายทอง ขายกระเป๋าแบรนด์เนม ลงทุนทำซิงเกิลเอง เจ้าตัวเผยว่ากัดฟันสู้ค่ะ เรามีอาชีพนักร้องเป็นหลัก เอาเงินที่มีทั้งหมดมาลงทุนทำเพลง หวังว่าหากโควิดดีขึ้น จะได้กลับมารับงานร้องเพลงเหมือนเดิม หารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ที่นุชต้องทำเพลงใหม่ในช่วงนี้ เพราะไม่มีเพลงใหม่มาแล้วเกือบสองปี พอหมดสัญญาจากค่ายเลยต้องขายทอง ขายกระเป๋าแบรนด์เนม สมบัติที่เรามีอยู่ เพื่อลงทุนทำเพลงทั้งหมดค่ะ ตอนนี้ลำบากแค่ไหนทีมข่าวถาม นุชตอบ ตอนนี้ลำบากมาก ขนาดเงินเช่าบ้านยังไม่พอจ่าย โชคดีที่คุณป้าเจ้าของบ้านเมตตาลดค่าเช่าให้เหลือไม่ถึงหมื่นบาท จากเดิม สองหมื่น กว่าบาท ถ้าไม่ได้คุณป้าช่วยลดค่าเช่าบ้าน คงต้องย้ายไปอยู่บ้านต่างจังหวัดและกลับไปนับหนึ่งใหม่ ทางทีมข่าวถามซิงเกิลนี้ใครเป็นคนแต่ง นุชวิลาวัลย์ตอบซิงเกิลใหม่ชื่อ น้องพร้อมเจ็บ แต่งคำร้องทำนองโดยอีสวย สองพันสิบแปด เรียบเรียงโดยบ๊อบบี้ สามบาทห้าสิบ จะปล่อยให้ฟังและชม เอ็ม วี พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง YouTube นุชวิลาวัลย์ Channel ฝากแฟนๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ทุกคนต่างลำบาก แต่คนที่สู้มีกำลังใจที่ดีแบบนุชวิลาวัลย์ เราก็ต้องสนับสนุนกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ